เจ้าหน้าที่
ครับ
เบิกตัวผู้ขัดราชโองการนายอำเภออิงเซียนมาสงโยที่เปิดยุ้งข้าวมาขึ้นศาล
เบิกตัวมาสงโยมาขึ้นศาล
ข้าน้อยมาสงโยคำนับท่านผู้แทนพระองค์
ฝ่าบาททรงมีราชโองการ ให้ทุกตัวเมืองสำรองยุ้งข้าวเอาไว้เพื่อใช้ในยามเกิดศึกสงครามให้ทหารได้กิน ไม่มีรับสั่งห้ามเปิดเองโดยพลการผู้ฝ่าฝืนเท่ากับขัดราชโองการ กฎเกณฑ์ข้อนี้เจ้ารู้หรือเปล่า
ข้ารู้ดีครับ
ในเมื่อรู้ดีแล้วทำไมยังกล้าละเมิดอีก
อภัยที่ข้าขอบังอาจ มีคำถามบางข้อเรียนถามใต้เท้าหน่อยได้ไหม
ลองว่ามาสิ
ขอถามใต้เท้า การเตรียมเสบียงไว้เผื่อสงคราม เพื่อต้องการปกป้องบ้านเมืองให้แคล้วคลาด ราษฎรปลอดภัยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ขอถามใต้เท้าอีก ตอนนี้ชายแดนมีการรบหรือเปล่า
ไม่มี
สงครามเกิดเพราะคน น้ำท่วมเป็นเพราะธรรมชาติ แต่ไม่ว่าคนหรือธรรมชาติผู้รับเคราะห์นั้นก็คือชาวบ้าน เหมือนอย่างหวงโหเกิดน้ำท่วม ชาวบ้านนับหมื่นนับแสน ต้องทิ้งบ้านช่อง หนีเอาตัวรอด บ้างก็หนาวตายกลางทางบ้างก็อดอยากหิวโหย ผู้เป็นสามีไม่อาจเลี้ยงดูลูกเมีย ผู้เป็นพ่อแม่ ไม่อาจช่วยเหลือลูกหลาน เด็กเล็กร้องไห้หิวนม ผู้ใหญ่ร่ำร้องหิวข้าว ขอถามใต้เท้า สภาพการเช่นนี้ต่างกับสงครามตรงไหน เมื่อข้าเป็นถึงนายอำเภอ มีภาระหน้าที่และเขตที่ปกครอง ชาวบ้านหนีมาทุกยากแสนเข็ญ สภาพอันอนาถเห็นแล้วก็ให้เวทนานัก หลังจากไตร่ตรองคิดแล้วคิดอีก ผู้คนนับวันยิ่งลำบาก ถ้าปล่อยให้เนิ่นนาน อาจก่อให้เกิดการดิ้นรนต่อต้านจนบานปลายเป็นความวุ่นวาย ดังนั้นจึงต้องแก้สถานการณ์เปิดยุ้งข้าวเพื่อช่วยพวกเขาก่อน แล้วค่อยกราบทูลขอรับพระอาญาทีหลัง ความจำเป็นนี้ใต้เท้าโปรดพิจารณาด้วย
มาสงโย ลุกขึ้นแล้วค่อยพูด
ขอบคุณใต้เท้า
ท่านเปา
ข้าจะวินิจฉัยเอง คำพูดของเจ้าเมื่อกี้นี้ แสดงถึงความห่วงใยราษฎรอย่างเต็มเปี่ยมก็จริงแต่ว่า ทำไมไม่ทำตามกฎเกณฑ์แจ้งผู้บังคับบัญชาก่อนเพื่อขอให้ราชสำนักมีราชโองการถ้าทำแบบนี้ก็เท่ากับไม่ผิดแล้วนี่นะ
เรียนใต้เท้าถ้าทำตามขั้นตอนก็ต้องเป็นไปตามกฎ เดินเรื่องหลายชั้นยิ่งทำให้ล่าช้าขึ้น เมื่อนั้นคนอดตายยิ่งมากความวุ่นวายแผ่กว้าง กว่าจะช่วยเหลือได้ก็ช้าเกินการไปซะแล้วครับ
มันก็จริงอยู่แต่การขัดราชโองการนั้นมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเว้นแต่จะมีการอภัยโทษ มิฉะนั้น
จุดนี้แหละที่ข้าไม่เข้าใจ ใครๆก็พูดว่าเมื่อรับพระกรุณาก็ต้องทำงานให้เต็มที่ แต่ว่าการทำงานนั้นมีทั้งทำจริงและสักแต่ทำ แผ่นดินนี้ทั่วล่าเป็นของฮ่องเต้ ราษฎร ก็คือลูกหลานของพระองค์ ฝ่าบาทปกครองบ้านเมืองโดยธรรมถ้าการเสียสละชีวิตข้าคนเดียว สามารถช่วยลูกหลานของพระองค์ได้นับหมื่น แม้ถือว่าบกพร่องแต่ใจข้าก็ภาคภูมินัก อย่าว่าแต่ประหารแค่นี้เอง แม้ต้องถูกสับเป็นชิ้นๆข้ามาสงโยก็ยินดีรับอย่างยิ่งครับ
มาสงโย คำพูดของเจ้านี้ ทำให้ขุนนางมากมายต้องละอายใจยิ่งนัก ขณะที่ใจคนเริ่มเสื่อม สิ่งใดมีผลประโยชน์ก็รีบฉกฉวย คำว่าคุณธรรมเริ่มถูกมองข้าม จะหาใครรู้จักรับผิดชอบสนิทกล้าทำกล้ารับ นับว่าเหลือน้อยเต็มที โดยเฉพาะคนอย่างเจ้า ซื่อตรงเปิดเผย ห่วงส่วนรวมมากกว่าตัวเอง มีความดีเป็นเลิศ ทำให้ข้าเลื่อมใสเจ้ายิ่งนัก เจ้าหน้าที่
ครับ
เชิญใต้เท้ามาออกไปก่อน ให้แต่งชุดขุนนาง สมศักดิ์ศรีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วค่อยเข้ามาพบข้าใหม่
ไม่ได้เด็ดขาดนะท่านเปา
ทำไมจะไม่ได้
ใต้เท้ามีความเห็นต้องกันข้ารู้สึกปลาบปลื้มนัก คงต้องขอตัวก่อนแล้ว
เชิญ